สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนามีนเท่านั้นนะครับดวงในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับซึ่งเป็นดวงเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอชาวลัคนามีนที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับ ที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนะครับสร้างความมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนามีนนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเส้นทางการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นั้นจะเป็นไปในลักษณะแนวทางใดนะครับไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับก็คือเป็นช่วงเดือนที่ท่านได้ยกระดับความเติบโตอย่างมีคุณค่าเข้ามานะครับสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆหรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือได้รับการพัฒนาอะไรที่ไปสู่ของความรุ่งเรืองเติบโตมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่เป็นการสร้างคุณค่าพัฒนาในความรุ่งเรืองเฟื่องฟูยกระดับของความสำเร็จเข้ามาซึ่งจะส่งผลให้ท่านได้มีความเติบโตทางเส้นสายทางการเงินนะครับที่มีเพิ่มพูนบริบูรณ์มากยิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านผ่านมานะครับ แรงพลังดึงดูดในทิศทางที่ดีนะครับพลังแห่งสิ่งหาพลังแห่งความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับสามารถที่จะมาสร้างโอกาสที่ดีให้เกิดขึ้นนะครับอะไรที่อึมครึมอยู่ก่อนหน้านี้นะครับจะสู่เส้นทางของความสว่างสดใส เดินหน้าเติบโตในทิศทางที่ปรารถนามีเส้นสัมผัสที่ดีนะครับในการที่สร้างโอกาส ของการเติบโตที่จะใช้ทั้งภูมิความรู้ความสามารถที่ศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นมาบริหารมาจัดการ มายกระดับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับได้รับการเติมเต็มเดอะสตาร์นะครับ สังคมเปิดโอกาสนะครับกับการเติมเต็มสิ่งดีๆให้ท่านได้รับความสมดุลได้รับชื่อเสียงได้รับความเติบโตนะครับที่จะสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่หวังนะครับสร้างความเป็นเสถียรมั่นคงนะครับกับความสำเร็จมั่นคงนั้นก็ทำให้ท่านเปี่ยมไปด้วยความสุข ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทั้งตัวท่านและคนในครอบครัวนะครับความแข็งแรงแข็งแกร่ง ความแข็งแรงอย่างเสถียรมั่นคงนะครับ ท่านสามารถปรับสมดุลให้รื่นไหลต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นสาย การงานที่เกี่ยวกับ ลูกน้องหัวหน้าอะไรก็ตามนายจ้างลูกจ้างอะไรก็ตามนะครับก็สามารถที่จะปรับสมดุลเข้ากันด้วยสภาพคล่องนะครับที่จะร่วมแรงร่วมมือร่วมใจแม้นบางสภาวะจะเจอกับสภาวะที่ต้องใช้ความพยายามก็ตามนะครับก็สามารถที่จะปรับสมดุลเข้ากันนะครับเพื่อร่วมแรงร่วมใจบริหารจัดการ ในเส้นสายการงานอาชีพของท่านนั้นให้รื่นไหลเติบโตนะครับ สิ่งที่รอคอยในความมีคุณค่านั้นจะเข้ามาตอบ สนองให้ท่านได้รับอย่างมีคุณค่าอย่างเหมาะสมนะครับถ้าว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในสภาวะเป็นอาริเป็นศัตรูในความคลุมเครือนะครับที่รอโอกาสในการทำความเข้าใจกันอย่างมีคุณค่าหรือการป้องกันหรือรับมือกับในสถานการณ์ที่จะมาส่งผลทางลบๆอะไรต่างๆนะครับท่านก็สามารถที่จะ สร้างโอกาสในทิศทางที่ให้ท่านได้รับความสมหวังสมปรารถนากับสิ่งที่ดีงามที่มั่นคงเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนให้ท่านได้รับกับสิ่งดีๆงามๆนะครับ อะไรในความไม่ชัดเจนที่ผ่านมาหรืออะไรที่มีการชะลอตัวทำให้ชักช้าหรือการถูกเอารัดเอาเปรียบอะไรต่างๆนะครับจะทำให้ท่านได้รับการคลี่คลายนะครับเพื่อที่จะไปสู่สภาพคล่องต่อไปในการที่จะ ปลอดภัยจากการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือการพุ่งตัวเดินหน้าเติบโตต่อไปด้วยความรวดเร็วนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้ที่จะ ลัคนามีนต้องระมัดระวังกับสถานการณ์ที่ตกหยิบยื่นเข้ามานะครับโดยเฉพาะอะไรที่เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่โดยเฉพาะในเรื่องของการทำธุรกิจหรือสร้างงานในทางถิ่นแดนไกลหรือจากบุคคลที่มาจากถิ่นต่างถิ่นต่างแดนจากต่างประเทศอะไรนะครับท่านต้องมีความรอบคอบ ถ้าไม่แน่ใจกับในสถานการณ์ต่างๆก็ควรที่จะปรึกษานะครับกับคนที่อยู่ในครอบครัวหรือผู้ที่ไว้วางใจได้คู่รักคู่ครองก็ได้นะครับหรือจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวที่ไว้วางใจได้มาเป็นแนวคิดมาเป็นปรึกษานะครับก็จะทำให้ท่านสู่ความสำเร็จการยกระดับที่จะได้รับสิ่งดีงามเข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนะครับ การแก้ไขปัญหาต่างๆให้เบ็ดเสร็จด้วยความปลอดภัยแล้วก็จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวโชคลาภ เข้ามาสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองต่อไปกับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างมั่นคงในความสำเร็จนะครับ สิ่งที่น่าห่วงก็คือในเรื่องของ ความใจร้อนนะครับที่ต้องระมัดระวังด้วยที่ชาวลัคนามีนต้องระมัดระวังในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับที่อาจจะทำให้เกิดผลลบได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการหงุดหงิดใจร้อนอะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นไฟแรงทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่ต้องระมัดระวังบางทีนั้นท่านอาจจะใจร้อนไปก่อนกับสถานการณ์ที่เป็นจริงนะครับและก็การตัดสินใจก็อย่างที่กล่าวนะครับที่อาจจะมีเข้ามาที่ท่านต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะการรับโอกาสอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาที่อยากจะสานอยากจะเริ่มต้นกับอะไรเป็นโครงการใหม่ๆนะครับซึ่งบางทีที่ต้องระมัดระวังก็คือความไม่ชัดเจนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนจากต่างประเทศนะครับที่ตกหยิบยื่นโอกาส เข้ามานะครับซึ่งบางทีนั้นอาจจะเป็น ไกลมาวาดหวังอะไรให้ เกิดความปรารถนาอยากมีอยากเป็นอยากได้นะครับซึ่งหากว่าท่านไม่รอบคอบหรือใจร้อนตัดสินใจงุนงันพันเล่นออกไปนะครับก็จะทำให้ท่านพลาดทำให้เสียผลประโยชน์ได้ด้วยเพราะฉะนั้นใช้ทั้งภูมิความรู้ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านภูมิความรู้ที่เข้าใจนะครับ หรือปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลในครอบครัวนะครับเพื่อที่จะตัดสินใจอะไรต่างๆนะครับกับการเริ่มต้นอะไรที่ ไม่ชัดเจนที่อาจจะมีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นหรือความไม่กระจ่างชัดก็ไม่ควรที่จะปลีผลามในการตัดสินใจอะไรออกไปนะครับก็จะทำให้ท่านในปลอดภัยในทิศทางที่ดีต้องพยายามใช้ทั้งเส้นสัมผัสความรู้ภูมิดั้งเดิมของท่านนะครับก็จะทำให้ท่านคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จ ปลอดภัยแล้วก็จะทำให้เกิดความเป็นเสถียรในการคล่องตัวสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จความรุ่งเรืองนะครับที่จะมีเข้ามาให้ท่านนั้นรุ่งเรืองเฟื่องฟูกว่าที่ผ่านมานะครับกับความสำเร็จความสมหวังสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของความใจร้อนนะครับกับการไม่ชัดเจนแล้วก็ปลีผลามตัดสินใจอะไรออกไปนะครับอะไรที่เคยเตรียมการเอาไว้ในช่วงนี้นะครับท่านก็มีโอกาสถ้าเป็นในโครงการของตัวเองนะครับที่วางแผนเอาไว้เตรียมการเอาไว้คิด เป็นแนวคิดของตนเองเอาไว้ก็มีโอกาสสร้างโอกาสของการเริ่มต้นนะครับแม้จะ เป้าหมายของการเริ่มต้นนั้น อาจจะไม่มากมายอย่างที่คิดที่หวังก็ตามนะครับแต่ก็สามารถที่จะพัฒนาให้สู่ความเติบโตนะครับใช้ระยะเวลาอาจจะเริ่มต้นไม่เป็นที่พึงพอใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อใช้ระยะเวลา ก็จะทำให้ท่านพัฒนานะครับได้รับการเติมเต็มที่สังคมนั้นก็ช่วยเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับให้ท่านได้รับกับสิ่งดีงามเข้ามาให้เกิดความสำเร็จเป็นที่พึงพอใจอย่างคู่ควรกับความรู้ความสามารถของท่านนะครับแล้วก็จะเข้ามาสร้างความเป็นเสถียรมั่นคงให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับ แต่ที่ต้องระมัดระวังอย่างที่กล่าวนะครับความไม่ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะพิจารณาของหุ้นส่วนที่จะเข้ามานะครับก็พิจารณาอย่างรอบคอบ นะครับไม่ควรที่จะรีบตัดสินใจอะไรวู่วามโดยไม่ไตร่ตรองหาความชัดเจนนะครับมาดูในสถานการณ์การเงินเสริมอีกสามใบอีกสำรับหนึ่งนะครับสถานการณ์การเงิน ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับหลายๆท่านอาจจะมีสภาวะของความกังวลในเส้นทางการเงินนะครับที่อาจจะเกี่ยวกับรายจ่ายหรืออะไรต่างๆนะครับที่ทำให้ท่านเก็บมาคิดมากังวลไม่สบายใจนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะเป็นผู้จัดการในทิศทางที่ดีนะครับที่การงานอาชีพของท่านนั้นจะเป็นเส้นทางความมั่นคงทางการเงินเข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจต่างโลกสื่อสารที่สร้างรายได้รายรับ เข้ามามากมายนะครับ หรืออาจจะมีสถานการณ์อะไรในเรื่องรายจ่ายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับที่อาจจะเข้ามาเสริมเพิ่มเติมอาจจะทำให้ท่านนั้นปวดหัวได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งบางทีนั้นเกี่ยวกับการใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารของท่านที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ บุตรหลานบริวารของท่านที่เป็นบุคคลนะครับหรืออาจจะเป็นบริวารที่เป็นสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับที่จะมาเสริม ในเรื่องของรายจ่ายที่นอกเหนือจากที่ต้องใช้ต้องจ่ายด้วยความจำเป็นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาให้ดูลูกหลานให้ดีนะครับที่บางทีอาจจะไปสร้างในเรื่องของให้เกิดรายจ่ายอะไรเข้ามา เสริมเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความระมัดระวังแต่อย่างไรก็ตามรายได้รายได้ของท่านก็จะเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านที่เป็นโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะครับที่จะเข้ามา สร้างเส้นทางการเงินของท่าน มาเติม ความ บริบูรณ์พูนสุขนะครับ มาดูในเรื่องของ ความรักเปิดเสริมอีกสามใบในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ มีหลายๆท่านนะครับมีโอกาสได้เฉลิมฉลองในเรื่องของการแต่งงานเข้าสู่พิธีมงคลสมรสได้ด้วยที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ คนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักเข้ามาอาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์จากบุคคลแดนไกล นะครับได้รับการเติมเต็ม สู่ การ ได้รับการเยียวยานะครับถ้าว่าใครที่เกิดผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักที่ดีๆเข้ามานะครับมาช่วยเติมเต็มความรู้สึกดีๆที่มีโอกาสเดินหน้าเติบโตไปสู่อนาคตที่สู่การเฉลิมฉลอง แต่งงานอะไรกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับของคนโสดถ้าว่าเกิดผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก็มีโอกาสมีรักใหม่ก็มาเสริมเติมได้ด้วยนะครับ หรือใครที่คบกันอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะมีการพัฒนาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่การตกลงปลงใจในการเข้าสู่พิธีวิวาห์แต่งงานกันเกิดขึ้นได้ด้วยในเดือนพฤศจิกายนนี้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับก็ได้รับการเติมเต็มสู่ความสมหวังสมปรารถนาดังที่คิดที่หวังนะครับ คู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ได้รับการดูแลให้มีการเดินหน้าเติบโตเคียงข้างกันอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแม้นที่ผ่านมาบางคู่อาจจะมีอะไรขาดสมดุลตกบก อากาศตกบกพร่องไปบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะมาดูแล ให้มีความสุขสำราญเบิกบานใจที่จะเคียงข้างกันไปด้วยที่จะเปี่ยมด้วยความสุขต่อไปนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะมีอะไร เข้ามาให้ได้ เสริมเติมความสุขร่วมกันหาอะไรกินหาอะไรดื่มนะครับหรือบางคน บางคู่นะครับที่อาจจะ ความรักขาดสมดุลลงไปแล้วก็จะมีวาระอะไรเข้ามาที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะครับไม่ว่าครบรอบวันแต่งงานหรือวันแรกที่ได้พบได้เจอกันอะไรต่างๆนะครับที่อาจจะเข้ามาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่งที่จะทำให้ท่านได้กระชับความรักความสัมพันธ์มาการเติมเต็มนะครับเพื่อเยียวยาที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่ทำให้หย่อนยานในความรักความสัมพันธ์นั้นด้อยลงไปนั้นกลับคืนฟื้น มาสู่ความสมดุลความปลอดภัยที่มีความมั่นคงที่เดินหน้าเคียงข้างกันต่อไปที่จะดูแลกันให้เกิดความสุขความสำราญเบิกบานใจร่วมกันอย่างต่อเนื่องต่อไปนั่นเองนะครับส่วนคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรในความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้รับการดูแล นะครับให้มีความมั่นคงสมหวังสมปรารถนาในความรักความสัมพันธ์ที่เคียงข้างกันไปอย่างต่อเนื่องที่มองถึงอนาคต อย่างมีความสุขอย่างมั่นคงร่วมกันด้วยความปลอดภัยนั่นเองนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาว ลัคนามีนนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ขอให้ชาวลัคนามีนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง มีครอบครัวมีรักที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงนะครับแล้วก็มั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ